สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักที่น่ารักทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่เรอยากมารีวิวนะคะ การสั่งซื้อ บอนสีนะคะ เวลาที่เราสั่งซื้อทางออนไลน์นะคะ ที่เขาบอกว่าขายหัวบอนสีแล้วเรานำมาเพาะเองนะคะ วันนี้เรจะมารีวิวให้ทุกคนได้ฟังตั้งแต่วันที่เรสั่งซื้อนะคะ จนเรเพาะแล้วเขางอกมานะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่า ต้นที่เราสั่ง ที่เป็นต้นแม่นะคะ แล้วต้นลูกออกมามันจะตรงปกไหมนะคะ ทุกคนคะแล้วสมมุติว่าเรสั่งชายชลไปเนี่ย หัวบอนที่เรได้รับมาเพื่อเพาะนะคะ จะเป็นต้นชายชลจริงหรือเปล่านะคะ วันนี้จะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะทุกคนฟังเรื่องราวที่เรเล่านะคะ แล้วก็นำไปเพื่อตัดสินใจได้นะคะ ว่าควรจะสั่งซื้อชิ้น บอนสีนะคะ ชิ้นหัวบอนสีชายชลมาเพาะหรือเปล่านะคะ ทุกคนคะเริ่มการรีวิวกันเลยค่ะ เมื่อปี 2564 นะคะ ชายชลเป็นบอนสีที่ราคามาแรงมาก และต้นเขาก็สวย แล้วเขาก็เป็นบอนสีที่ได้รับรางวัลนะคะทุกคน และการซื้อบอนสีเนี่ยนะคะ เราก็สามารถซื้อได้หลายแบบ ซื้อต้นเล็ก ซื้อต้นใหญ่มาตั้งเป็นต้นแม่ก็ได้ หรือไม่อีกอย่างหนึ่งก็คือการซื้อ หัวบอนสีเพื่อมาเพาะเองนะคะ ทุกคนคะ ใช่ค่ะ แล้วก็ด้วยสไตล์การเก็บไม้ด่างแบบคนงบน้อยอย่างเรานะคะ ก็ เรก็ตัดสินใจที่จะซื้อ หัวบอนสีเพื่อมาเพาะเองนะคะ ทุกคน หัวบอนสีที่มาเพาะเนี่ยนะคะ ก็เรได้ดูโปรไฟล์ของแม่ค้าและก็ดูต้นแม่พันธุ์นะคะ ที่เขาผ่าหัวนะคะ ซึ่งต้นเขาสวยมากจริงค่ะทำให้เรตัดสินใจซื้อมานะคะ อันนี้คือต้นแม่พันธุ์ที่เขาโชว์ว่าเขาผ่าหัวนะคะ ทุกคนค่ะ สรุปนะคะเรก็ตกลงซื้อขายนะคะ ชิ้นหัวบอนสีที่ผ่านะคะ โดยสั่งซื้อเป็นชิ้นหัวบอนสีผ่าชายชลค่ะ ราคา 400 บาท ซึ่งราคา 400 บาทเนี่ยเขาบอกว่าเป็นราคาของชิ้นที่มันมีตาติดมาด้วยค่ะ ซึ่งจะทำให้เปอร์เซ็นต์การงอกเยอะกว่าชิ้นที่ไม่มีตานะคะ ทุกคนคะและ ตาและก็ชิ้นบอนที่เรได้รับก็ลักษณะเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน นี่คือชิ้นของหัวบอนสีผ่าชายชลนะคะ ที่สั่งมาในราคา 400 บาทค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ก็คือเขาบอกว่าชิ้นใหญ่แล้วนะก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนหลังจากที่เรได้รับเมื่อวันที่ 13 ตุลาคมนะคะ ลักษณะการแพ็คเขาก็จะแพ็คมาในกล่องนะคะ แล้วก็มีกระดาษทิชชู่ห่อมาให้แบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ อันนี้คือเขาห่อกระดาษทิชชู่มานะคะ หลังจากนั้นเรก็นำชิ้นหัวบอนสีที่ผ่าเนี่ยนะคะ ที่ได้รับมาไปล้างยางนะคะ ทุกคนยางมันเขาจะมียางขาวๆเคลือบอยู่นะคะ พอล้างเสร็จนะคะเรก็นำไปแช่ยากันรากับยาเร่งรากค่ะทุกคน ก็แช่ทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ แล้วก็เอามาผึ่งไว้นะคะ ให้หมาดนะคะ แล้วก็นำลงเพาะในพีทมอสนะคะ แล้วก็ หินภูเขาไฟค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีของเรเองนะคะ แล้วก็มีบางท่านก็นำลงเพาะในทรายนะคะ ทุกคนก็แล้วแต่ ใครถนัดวิธีไหนนะคะ อันนี้คือชิ้นหัวบอนสีที่เรนำไปล้างยางออกแล้วก็แช่ยากันราแล้วก็แช่น้ำยาเร่งรากมาแล้วนะคะ ก็นำมาไว้อย่างนี้เลยค่ะ ง่ายๆ และถ้าใครจะเพาะหัวบอนสีแนะนำว่าอย่าลืมเขียนวันที่ที่เราเริ่มเพาะไว้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ และแล้วเวลาก็ผ่านไปเลยจำได้ว่านานมากๆเลยนะคะ คือนานแบบเดือนเลยนะคะ เป็นเดือนเลยก็คือมาเช็คหัวบอนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ทุกคน เธอก็ไม่มีรากไม่มีตุ่มไม่มีอะไรเลย แต่ว่าเรสังเกตดูแล้วว่าเนื้อหัวบอนเขายังแข็งอยู่นะคะ เรก็เลยใช้วิธีการนะคะ มาฝากไว้กับกระถางต้นอื่นนะคะ ทุกคนค่ะ เผื่อว่าอะไรเขาจะดีขึ้นนะคะ
วัน นี้วันที่ 23 ธันวานะคะ
ทุกคน
จะพามาแอบดู ชายชลนี่
อันนี้ก็คือการเจริญเติบโตนะคะ
ตอนนี้เขาเกิดเขี้ยวมาแล้วนะ
ในช่วงเดือนธันวาคมค่ะ
นี่
ตอนที่เราได้รับมาแล้วเรลงเพาะใน พีทมอสที่เร
เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะว่าเขาจะมีรากหรือเปล่า
เล่าให้ฟังตอนแรกนะคะ ก็คือเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2564 เนาะ ทีนี้เขาก็ไม่เจริญเติบโตใช่ไหม เรก็เอาเขามาฝากไว้กับกระถางบอนสีนะคะ อันนี้ลักษณะการเจริญเติบโตในช่วงเดือนธันวาเขาจะมีเขี้ยวออกมาประมาณนี้ค่ะทุกคนคะจนเมื่อกระทั่งวันที่ 28 ธันวาคม 2564 ค่ะ การเจริญเติบโตของเขาที่เรสังเกตเห็นคือเขาจะมีรากมาแล้วนะคะ เป็นรากหนึ่งเส้นค่ะ ประมาณนี้ เรก็เลยตัดสินใจที่จะนำเขาลงไปเพาะในวัสดุเพาะใหม่นะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าถ้าเขามีรากเขาน่าจะสามารถดูดสารอาหารขึ้นไปเลี้ยงนะคะ เพื่อให้เขาเจริญเติบโตมาเป็นต้นใหม่ได้นะคะ ทุกคน นี่ก็คือฉายาที่เรตั้งให้เขาก็คือน้องรากเดียวนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่ามันใช้เวลานานมากเลยนะคะ ที่เขาจะเจริญเติบโตมาเป็นลำต้นค่ะทุกคน เป็นการลงวัสดุเพาะรอบ2นะคะเลยก็หล่อก้นกระถางเขาด้วยน้ำนะคะเพราะว่าบอนสีเขาชอบความชื้นมากๆเลยอะเนาะ อันนี้ก็คือหลังจากที่เขามีรากหนึ่งรากเลยก็ลงวัสดุเพาะในวันที่ 5 มกราคม พศ 2565 นะคะ อันนี้หลังจากที่เรนำลงวัสดุเพาะในช่วง เดือนมกราคมนะคะ การเจริญเติบโตของเขา เราก็จะสังเกตเห็นชัดเลยว่าเขาก็จะมีรากนะคะทุกคนคะ และ จนเมื่อวันที่ 29 มกราคม พศ 2565 นะคะ เราก็จะเห็นว่าเขาจะมีหน่อขึ้นมาแล้วนะคะทุกคนคะ สังเกตดีๆเห็นไหมคะ เขาจะมีหน่อเขียวๆขึ้นมาค่ะ แล้วก็จะมีรากแล้วด้วยนะคะ ซึ่งจะรากนี้แหละที่จะช่วยดูดอาหารมาเลี้ยงต้นหน่อต้นนี้นะคะ แล้วในวันที่ 31 มกราคม 2565 ค่ะ เขาก็เริ่มเห็นใบเล็กๆขึ้นมาแล้วล่ะค่ะทุกคนคะ นั่นนะคะ อันนี้ก็คือเราไล่เวลาตั้งแต่ที่เราได้รับมาเมื่อวันที่ 13 ตุลาคมนะคะ อันนี้ก็ถือว่า 4 เดือนเลยนะคะ ทุกคนกว่าจะเห็น1ใบก็ มันใช้ระยะเวลานานมากเลยนะคะ ใครมีประสบการณ์เพาะ ชิ้นหัวบอนสีที่ผ่ามาอย่างนี้บ้าง เล่าให้ฟังบ้างนะคะทุกคน ในวันที่ 31 มกราเขาก็คลี่ใบแรกออกมาให้เราเห็นแล้วนะคะทุกคนคะ แล้วในวันที่ 26 กุมภาก็มี 2 ใบค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ตอนนี้ทุกคนมองว่าเขาใช่บอนสีชายชลหรือเปล่าคะทุกคน อันนี้คือลักษณะการเจริญเติบโตในช่วง 7 มีนาคม 2565 ค่ะ ใบเขาก็จะออกมาลักษณะนี้นะคะ แต่เขาไม่มีการป้ายแดงนะคะ แต่เขาก็จะมีจุดแดงๆขึ้นมาให้เราเห็นนิดหน่อยค่ะทุกคน และแล้วในวันที่ 5 พฤษภาคม พศ 2565 นะคะ วันที่เรลงเริ่มเพาะวันแรกเลยก็คือ 13 ตุลาคม 2564 ทุกคนนับเดือนเอาเองนะคะ ต้นเขาก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วที่สำคัญทุกคนว่าเขาใช่บอนสีชายชลหรือเปล่าคะทุกคนคะ ดูคือมันไม่มีการป้ายนะคะ แต่มันจะมี เป็นจุดแดงๆมาตามใบอย่างนั้นนะคะทุกคน ยังไงทุกคนช่วยคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นด้วยนะคะว่ายังไง แล้วจากรีวิวที่เรเล่าให้ฟังก็ มิตรรักทุกท่านก็ฟังแล้วก็นำไปตัดสินใจพิจารณาดูนะคะว่าควรสั่งชิ้นหัวบอนสีที่เขาผ่าหัวขายหรือเปล่านะคะทุกคนคะลองคิดดูนะคะว่าสั่งมาแล้วมันจะคุ้มไหมแล้วสิ่งที่เราได้รับจะตรงปกหรือเปล่านะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยค่ะชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ